นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วย ผู้บริหารเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่สำนักการศึกษา เจ้าหน้าที่สำนักการช่าง คณะทำงานลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม สำรวจข้อมูล เพื่อนำมาปรับปรุง ยกระดับคุณภาพสถานศึกษาโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด มัธยมสาธิตพัทยา ไปสู่เป้าหมายโรงเรียนต้นแบบด้านวัฒนธรรม กีฬา และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นำร่องของประเทศ โดยมีนายพูนศักดิ์ พงษ์พิพัฒน์วัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด นายบรรจง บรรทุประยุกต์ ประธานชมรมผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด ร่วมให้ข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับโรงเรียน นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยาได้กล่าวว่า การลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อสำรวจด้านกายภาพ ความพร้อม เรื่องของอาคาร สถานที่ พัสดุ ครุภัณฑ์ และคณะครู คุณภาพชีวิตของครู เด็กนักเรียน รวมไปถึงผู้ปกครอง ในการพัฒนาโรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยาทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียน ให้รองรับการเจริญเติบโตของ อี อี ซี ซึ่งในส่วนของโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด มัธยมสาธิตพัทยา ขณะนี้ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการปฏิรูปประเทศคณะที่ สิบสาม ในด้านวัฒนธรรม แรงงานกีฬา และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยจะมีการปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด เป็นโรงเรียนนำร่องของประเทศ ในการเปิดการเรียนการสอนที่ตรงกับความต้องการของเยาวชนและสังคม ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาหลักสูตร ระหว่างคณะกรรมการปฏิรูปประเทศและโรงเรียน ทั้งนี้ในอนาคตโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด จะมีการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กนักเรียนที่มีความต้องการต่อยอดทางการศึกษา ในแต่ละสาขาให้เข้าถึงมากยิ่งขึ้น เช่น การศึกษาต่อในด้านแพทย์ การศึกษาต่อในด้านทหาร ตำรวจ ข้าราชการ วิศวะ ด้านเทคโนโลยี รองรับ อี ซี รวมถึงอาชีพที่มีความต้องการของประเทศโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด จะเป็นฐานการผลิตในการให้ความรู้กับเยาวชน ในการต่อยอดในการเข้ารับการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยต่อไปในแต่ละสาขา โดยจะต้องมีการพัฒนาหลายด้าน ทางด้านอาคารสถานที่จุดบริการน้ำดื่ม ห้องสุขาที่ถูกสุขลักษณะ พัฒนาบุคลากรครู พัฒนาสถานที่ที่ผู้ปกครองใช้ร่วมในการส่งบุตรหลาน สร้างความปลอดภัยและความสะดวกให้กับเด็กทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียนปัจจุบันโครงสร้างพื้นฐานโรงเรียนในสังกัดทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียนมีความพร้อมเพรียง แต่จะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงให้สู่เป้าหมายที่วางไว้
แล้วก็ดีแต่ไม่มีใครใช้อย่างเงี้ยเหรอ คือคือตอนนี้ ไม่ใช่แค่เพียงเมืองสิบเอ็ด โรงเรียนเดียวนะตอนนี้ได้สำรวจทั้งหมด ให้นโยบายไปให้สำรวจทั้งหมดทั้งสิบเอ็ดโรง ตั้งแต่โรงเรียนเมืองหนึ่งจนถึงโรงเรียนเมืองสิบเอ็ด นะครับเกี่ยวกับทางด้านในเรื่องของกายภาพความพร้อม ทางด้าน ในในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่วัสดุครุภัณฑ์ นะครับและที่สำคัญก็คือครูผู้สอน นะครับครูผู้สอนในการที่จะจะ พัฒนาในส่วนของโรงเรียนเมืองพัทยาเนี่ยให้รองรับการเจริญเติบโต ของทาง อี อี ซี ด้วยนะครับอย่างวันนี้เมืองสิบเอ็ดเนี่ยมันมีอยู่สองประเด็น ในประเด็นแรกเนี่ยโรงเรียนเมืองสิบเอ็ดเนี่ยได้รับ คัดเลือกจากทางส่วนกลางก็คือคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ คณะที่สิบสาม นะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้าน วัฒนธรรม แรงงานกีฬาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ ซึ่งก็จะ ปรับปรุงให้โรงเรียนเมืองสิบเอ็ดเนี่ยเป็นโรงเรียนนำร่องของประเทศ ในการที่จะสอนให้กับลูกหลานนะครับใน ส่วนที่ ให้เป็นไปตามความต้องการของของเด็กหรือว่าของสังคม นะครับซึ่งก็ในขณะนี้เนี่ยเริ่มอยู่ในระหว่างการ พัฒนาหลักสูตรนะครับซึ่งทาง คณะกรรมการปฏิรูปประเทศกับโรงเรียนเมืองสิบเอ็ดได้ดำเนินการร่วมกันอยู่ นะครับซึ่งต่อไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าในเมืองสิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเตรียมความพร้อม สำหรับเด็กที่มีความต้องการในแต่ละสาขาอย่างเช่นในเรื่องของทางด้านแพทย์ วิศวะ นะครับอาอาชีพอื่นอย่างเช่นไปทางด้าน ราชการคือไปทางโรงเรียนเตรียมต่างๆนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของที่จะรองรับในเรื่องของ อี อี ซี ไม่ว่าจะในเรื่องของทางเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่ที่เป็นในเรื่องของการศึกษาในรูปแบบสมัยใหม่หรือว่าเป็นเป็นวิชาการในสมัยใหม่ซึ่งเป็นอาชีพซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ย ได้รับการเติบโตมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตาร์ทอัพทั้งหลายนะครับซึ่งเมืองสิบเอ็ดเนี่ยก็จะเป็นฐานในการผลิต นะครับแล้วก็ให้ ความรู้กับเด็กที่จะไปตามสาขาต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะต้องมีการพัฒนาในหลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งก็ต้องทำร่วมกัน ในเบื้องต้นเนี่ยณขณะนี้เนี่ยทั้ง สิบเอ็ด โรงเนี่ย เรามาดูในเรื่องของคุณภาพชีวิตของเด็กครูผู้ปกครอง นะครับ ที่เรียนอย่างนี้ก็เพราะว่าเด็กก็คือเรื่องของอาคารสถานที่น้ำกินน้ำใช้ห้องน้ำห้องท่า นะครับ ทางครูนะครับผู้บริหารด้วยนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่คอยดูแลเด็กเนี่ย นะครับในเรื่องความพร้อมต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่มีอยู่เท่าที่ดูแลถ้าดูแล้วเนี่ยทั้ง สิบเอ็ด โรงจะต้องมีการปรับปรุง นะครับ เพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของ ครูและนักเรียนเนี่ยดีนะครับ เพื่อที่จะ เป็นสิ่งสนับสนุนในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของผู้ปกครองก็เช่นเดียวกันนะครับ ผู้ปกครองเนี่ยที่นี่ไม่ว่าจะเป็นทุกโรงเรียนเนี่ย อาจจะมีสมาคมผู้ปกครองและครูนะครับ หรือแม้แต่ในส่วนของสมาคมศิษย์เก่าหรือคณะกรรมการสถานศึกษา ที่จะต้องมาทำงานร่วมกันในส่วนของเรื่อง การประสานงานระหว่างชุมชน นะครับ ครูแล้วก็โรงเรียน นะฮะส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมีการพัฒนารองรับก็คือสถานที่สำหรับที่จะให้ ผู้ปกครองเนี่ยนะครับได้มาใช้ร่วมกันในบริเวณพื้นที่โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการรับการส่ง นะครับ นักเรียนมาโรงเรียนนะครับ หรือกลับจากโรงเรียนกลับบ้าน เพื่อที่จะเป็นการ สร้างความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ความสะดวกสบายให้กับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองในเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนที่สำคัญในเรื่องหลักสูตรเนี่ย นะครับ เราก็มองว่าทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียนของเมืองพัทยาเนี่ย นอกจากโรงเรียนนำร่องโรงเรียนเมือง สิบเอ็ด แล้วเนี่ยในอีก สิบ โรงเรียนของเมืองพัทยาเนี่ย นะครับ ก็จะต้องมีในส่วนของเรื่องการที่จะต้องสร้าง จุดเด่นในการรองรับ นะครับ ในเรื่องของการพัฒนาของเมืองด้วย นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างอาจจะต้องมีหลักสูตรเกี่ยวกับในเรื่องของการ ส่ง นะครับ ส่งเด็กไปในส่วนของทางด้านทางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว นะครับ หรือว่าในส่วนของทางอีก สิบ อุตสาหกรรมหลักของ อี อี ซี นะครับ ซึ่งจะต้องเป็นการสร้างพื้นฐานตั้งแต่ตั้งแต่ในส่วนของทางในโรงเรียน ในส่วนของในระดับมัธยมเพื่อ ต่อไปสู่ระดับมหาวิทยาลัยในอุดมศึกษาต่อไป นะครับ ก็จะเป็นการการพัฒนาซึ่งซึ่งโครงสร้างพื้นฐานของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมอยู่แล้วนะครับ ก็มีแค่ในส่วนของการปรับปรุงนะฮะในในเรื่องของ เพื่อที่จะทำให้เป็นไปตามเป้าหมายได้